สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้ชวนมาทำกระเพาะปลาน้ำแดงนะครับ เป็นสูตรง่ายๆทานที่บ้านได้สบายๆเลยนะครับ วันนี้โจ๊กก็ใส่เนื้อสัตว์2อย่างนะครับก็คือ ปีกบนไก่นะครับหรือใครจะใช้เนื้ออกไก่ฉีกก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกโจ๊กตุ๋นไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาบอกก่อนอันดับแรกเลยคือ เราจะต้องมีน้ำซุปนะครับโจ๊กใช้น้ำซุปกระดูก ซึ่งเป็นโครงไก่1โครงนะครับพริกไทยเม็ดเล็กน้อยกระเทียมทุบเล็กน้อยนะครับแล้วก็เกลือป่นแล้วก็รากผักชีเดี๋ยวอัตราส่วนต่างๆโจ๊กเขียนไว้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถลงไปจดดูได้ จะทำให้เราได้น้ำซุปแบบนี้มาแล้วเราก็เอา นี่นะครับ ไก่ลงไปตุ๋นพร้อมกันเลยจะทำให้สุกไปในตัวนะครับ โอเค ไก่แล้วว่าไปแล้วก็มาดูส่วนผสมต่อไปนะครับคือเนื้อปูวันนี้ใช้เนื้ออกนะครับ ก็จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงเนาะเราซื้อมาจากแมคโคร แป้งมันนะครับตัวทำให้น้ำข้นนะครับ เห็ดหอมแห้งเอามาแช่น้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นไว้นะครับ ผักชีโรยหน้า หน่อไม้ต้มสุกนะครับหรือใครจะใช้ ยอดมะพร้าวก็ได้ถ้าชอบนะครับกรอบๆไข่นกกระทาอันนี้ตามชอบนะครับ ที่เด็ดเลยก็คือกระเพาะปลานะครับ ถ้วยแค่นี้125 บาทต้มแล้วนะครับเราจะต้มนิดนึงให้มันนิ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จะได้ทานง่ายๆซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสหอยนางรม อันนี้ใส่เล็กน้อยนะครับให้พอมีกลิ่นนั่นคือเหล้าจีนนะครับถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไร น้ำตาลทรายครับอันนี้ก็พริกไทยเอาไว้โรยหน้านะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เตาเลยดีกว่าเพื่อจะเริ่มทำกันนะครับ โอเคนะครับเราก็เริ่มจากการนำน้ำซุปมานะครับวิธีนี้คือการทำทีละ 1-2 เสิร์ฟเท่านั้นนะครับเพื่อให้รสชาติมันเข้มข้น เราจะไม่นิยมทำหม้อใหญ่ๆนะครับถ้าเราทำทานเองก็คือทำน้ำซุปเตรียมเอาไว้นะครับพอจะทานก็ มาทำทีละ 1-2 เสิร์ฟทานนะครับกินร้อนๆอร่อยนะครับเมนูนี้ นะครับ ขอรากผักชีสักนิดนึงเพิ่มความหอมนะครับ ตุ๋นไว้แล้วนะครับน้ำซุปก็ตุ๋นประมาณ1ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นกระดูกไก่เพราะว่ากระดูกไก่จะค่อนข้างเปื่อยเร็วนะครับ ให้น้ำซุปที่หวาน ตัดเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับพริกไทยเม็ดทุบเล็กน้อย กระเทียมทุบเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันไม่เลี่ยนนะครับ โอเคแล้วก็เปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำซุปเรากลับมาเดือดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เมื่อน้ำซุปเริ่มเดือดนะครับก็เป็นเห็ดหอมนะครับใส่ลงไปเลย อันนี้เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วนะครับแล้วก็เอามาหั่นไว้ ก็จะใส่เป็นอันดับแรกเพื่อไปต้มให้มันนิ่มลงไปกว่าเดิมนะครับ อย่างอันนี้เจ้าก็ทำประมาณ2เสิร์ฟนะครับก็คือ2ถ้วยสำหรับพออิ่มพอดี โจ๊กจะใส่ไก่แค่3ชิ้นแต่เพื่อนๆสามารถใส่เพิ่มได้ครับพอดีโจ๊กใส่เนื้อปูไป1ถ้วยเลยก็เลยใส่ไก่แค่3ชิ้นนะครับ เราเน้นทำทานเอง นี่นะครับแล้วก็ ไก่จริงๆแล้วมันคือปีกบนไก่นะครับ แต่หลายๆคนอาจจะเรียกว่าน่องเล็กก็ได้ จริงๆมันคือปีกบน <laughs> ตอนเด็กๆโจก็เข้าใจว่ามันคือน่องไก่อันเล็ก เสร็จแล้วก็เป็นหน่อไม้นะครับหน่อไม้อันนี้ใช้สำเร็จก็ได้นะครับเราก็เอามาต้มล้างน้ำอีกสักน้ำหนึ่ง แล้วก็กระเพาะปลานะครับที่เราต้มให้นิ่มแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเอาไว้ ตามด้วยเนื้อปูนะครับใครใช้ เนื้ออกก็จะหน้าตาประมาณโจ๊กนะครับเหมือนจะเละๆนิดนึงแต่ถ้าใครใช้เนื้อปูก้อนพวกกันเชียงเนี่ยก็จะเป็นก้อนๆเลยน่าทานมากนะครับ แต่ปูก้อนนี่ค่อนข้างจะหาซื้อยากในโซนที่โจ๊กอยู่ ก็จะมีปูอกเนื้อปูอกนะครับที่มีบ่อยๆเลยในแมคโครนะครับ ปรุงรสนะครับเริ่มจากซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ หยอดเหล้าจีนนะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอมแล้วก็เจริญอาหาร ตามด้วยน้ำตาลทรายครับอุ้ย ตักไม่นานมันเกาะเป็นก้อน นี่นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลย พอเดือดจนทุกอย่างสุกนะครับก็เป็น ไข่นกกระทานะครับ ถ้าใครที่ชอบทานเลือดไก่สามารถนำเลือดไก่ลวกนะครับมาใส่ได้วันนี้โจ๊กหาซื้อไม่ได้เอาสารภาพตรงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ทานอยู่แล้วด้วยนะครับ ใครชอบทานเส้นก็จะเป็นเส้นหมี่นะครับ ตอนนี้เดือดได้ที่แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะใส่ต่อไปนี้น่าจะเป็นอันดับสุดท้ายก่อนที่เราจะ ตักเสิร์ฟกันนะครับ นั่นก็คือแป้งมันนะครับ ในส่วนของแป้งมันเนี่ยให้ทยอยใส่แล้วก็ทยอยคนนะครับเดี๋ยวจะข้นเกิน แล้วก็ทำให้คนมันจะเกาะเป็นก้อนๆนะครับเป็นวุ้นๆเลย ไม่น่าทาน นี่ครับขออีกนิดนึงข้นๆหน่อยนี่ นี่นะครับ เราก็จะได้กระเพาะปลาน้ำแดง ง่ายๆ ใครมีเนื้ออกไก่ฉีกหรือว่าเนื้อปูก้อนก็สามารถมาโรยตกแต่งได้นะครับแต่วันนี้เราเน้นทำทานเองก็จะ ประมาณนี้ สำหรับ2เสิร์ฟถ้วยใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยแล้วมาดูกันว่าน่าทานแค่ไหนนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็ ตักเสิร์ฟนะครับ ถ้าใครจะทำทานหลายๆท่านก็ใส่ถ้วยตรงกลางไว้นะครับแล้วก็ตักแบ่งเหมือนเวลาเราไปงานโต๊ะจีนประมาณนั้นเลย สามารถนำเนื้อปูหรือว่า อกไก่ฉีกนะครับมาวางด้านบนตกแต่งได้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามของอาหารเรานะครับแต่ถ้าทำกินเองก็ความสวยงามเอาไว้ที่หลังก็ได้ครับ เอาทำให้ได้กินก่อน โอเคเห็ดหอมอีกสักชิ้นหนึ่ง รับถ้วยนี้ เนื้อปูเยอะอยู่แล้วนะครับที่เห็นเส้นๆขาวๆนี่คือเนื้อปูทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะโรยด้วยพริกไทยอ่อนนะครับให้พริกไทยผงโทษที แล้วก็ ผักชีสักนิดนึงจัดแต่งจาน เราก็เพิ่มความหอมนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกระเพาะปลาน้ำแดงง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ ลองทำทานดู ส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนอัตราส่วนให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูแล้วก็จดไปซื้อมาทำทานได้ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วครับขอบคุณมากสวัสดีครับ